ส่วนผสมนะคะที่จะช่วยแบบว่าลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยทุกคนพร้อมกับกระชับรูขุมขนนะคะแล้วประมาณนี้นิวมองว่าการที่ใช้การที่แบบว่า contour shading อะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบพอดีเลยนะคนนี่เห็นไหมนี่บอกแล้วว่ามันเป็นคราบอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยพอซับมันออกแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วก็ตรงตามีช่วงนี้นะคะนิดนึง สวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับนิวนะคะในช่องของ Newjy อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ทุกคนนิวก็จะมารีวิวนะคะเป็นตัว V-LOCK ตัวนี้ทุกคนเป็นของ VER.88 นะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะเป็นคุชชั่นเนื้อ matte ทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่แบบว่าล็อกผิวตึงเป๊ะแล้วก็เหมือนแบบว่าปกปิดอำพรางริ้วรอยแห่งวัยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีความคุมมันหน้าไม่เยิ้มนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มกันเลยเนาะตัวนี้นะคะจะชื่อว่า VER.88 นะคะ Magic V-LOCK Cushion มี SPF นะคะ50 PA 3+ นะคะทุกคนซึ่งตัวนี้นะคะเป็นแบบว่าคือเขาจะมีส่วนผสมนะคะที่จะช่วยแบบว่าลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยทุกคนพร้อมกับกระชับรูขุมขนนะคะแล้วก็เขาบอกมานะคะว่าสามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูด้านในกันเลยดีกว่าทุกคนเขาบอกเป็นคุชชั่นเนื้อ matte นะนี่นะคะก็จะเป็นเนื้อของเขานะคะเป็นเนื้อคุชชั่นนะคะเดี๋ยวลองเกลี่ยดูเนาะ ชูชูจากที่ดูแล้วเนี่ยสีค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่ามันดูแบบว่าไม่ขาวเกินไปไม่เหลืองเกินไปอย่างนี้ไหม ที่เห็นนะ โอเคมีน้ำหอมนะคะพอเกลี่ยแล้วกลิ่นออกมาเลยเกลี่ยแบบค่อนข้างง่ายเลยอะแต่เขาจะมีความเป็นเนื้อหนืดๆอยู่นิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวเรานะคะไปลองลงกันที่หน้าเลยนะคะฝั่งหนึ่งเดี๋ยวแต่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวนิวจะใช้พับคุชชั่นนะคะ เดี๋ยวจะใช้ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะนี่ประมาณตรงนี้ อันนี้นะคะนิวก็แบบเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะคะทาฝั่งนี้ไปนะคะทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยนะคือนิวมองว่าแบบสีเขาว่าไม่ได้ขาวสว่างขนาดนั้นคือปกติแล้วอะรองพื้นตามเซเว่นอะทุกคนที่เขาเคลมว่าแบบว่าสามารถใช้ได้ทุกสีผิวอะมันจะมี under ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบไปทางขาวเหลืองขาวสว่างไปอย่างนั้นนะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือขาวเหมือนกันทุกคนแต่ว่าไม่ได้ขาวขนาดนั้นทุกคนมันจะแบบ drop ลงมาเฉดนึงนะคะทุกคนมันอาจจะแบบปรับให้เข้าสีผิวของเราอะได้นะคะอันนี้คือโดยส่วนตัวของนิวนะส่วนเรื่องแบบว่าการปกปิดอะไรอย่างงี้นะคะคือเขาค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลยนะค่อนข้างที่เกือบจะสูงนะทุกคนมันจะเป็นแบบเนี่ยปานกลางไปค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะแล้วเขาก็จะมีความแบบเล่นแสงนิดๆนะนี่เห็นไหมมันจะมีความเป็นมิติของหน้าอยู่นิดนึงนะคะอันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ทานี่คือฝั่งที่ทาแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะที่ใช้ไปแล้วทุกคนมันก็นี่ที่ใช้ไปตรงตุ่มๆตรงนี้นะคะก็คือหมดนะคะทุกคนเดี๋ยวจะใช้พับคุชชั่นนะคะเกลี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะก็คือเป็นฝั่งที่ใช้ cushion ลงนะคะ ก็เสร็จแล้วนะพอใช้พัฟ cushion แล้วนิวมีความรู้สึกว่า มันใช้ตัว cushion น่ะที่เราบีบออกมาน้อยกว่าใช้มืออะทุกคนเนี่ยดูดิ อันนี้คือบีบออกมาในปริมาณที่แบบว่าเท่าๆกันนะ แต่ว่ามันเหลือ ซึ่งแบบนิวเข้าใจว่าพัฟ cushion น่ะมันจะให้ความเกลี่ยได้แบบวงกว้างกว่า แล้วก็ปกปิดครั้งเดียวในการที่แบบตึบเข้าไปก็คือปกปิดเลยอย่างเงี้ย แต่ว่ามือมันต้องแบบเกลี่ยๆวนๆอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะมันจะต่างกันประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้ามันแบบว่า ประมาณนี้นิวมองว่าการที่ใช้การที่แบบว่า contour shading อะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบพอดีเลยนะ เห็นไหมมันจะต่างกันนิดนิดเดียวเพราะเขาไม่ได้ขาวขนาดนั้นอะเดี๋ยวแบบไปลอง shading อะไรอย่างงี้ดูก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นไหมคะ เดี๋ยวนิวนะคะ ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวเรานะคะ กลับมาเจอกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนนิวไปแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10:52 นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูงานผิวใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นไงคือนิวว่าแบบเขาค่อนข้างที่จะกริบเลยนะ แบบเป็นเหมือนแบบงานผิวแบบว่า กริบอะแล้วก็เรื่องของการแบบว่าอำพรางรูขุมขนต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้โอเคเลยนะคะ ทุกคนนี่อันนี้คือแบบช็อตซูมออกไกลๆนะคะ แต่นิวแอบรู้สึกว่าแบบสีเขาอะทุกคนมันจะแบบมีความอมเหลืองอมส้มนิดนึงอะคือเขาจะไม่ใช่เหลืองเลยเหมือนที่เราเคยทดสอบกันทั่วไปเขาจะเป็นเหลืองอมส้มนิดๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้นเหมือนที่บอกไปตอนแรกเนาะแล้วพอแบบ shading เฉดอะไรเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนมันก็ถือว่าโอเคเลยนะ พอแบบว่าพอไปกันได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จอันเนี้ยแล้วว่าเดี๋ยวนิวจะลงไปถูบ้านสักหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนแล้วก็โดนลงไปยัดเอาผ้าเนี่ยเข้าถังสักหนึ่งรอบก็เดี๋ยววันนี้มีไปทำอะไรต่างๆนานานะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะกลับมาเจอกันในช่วงถัดไปนะคะ แต่ส่วนใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูนิวครั้งแรกนะคะนิวอ่ะเป็นคนผิวผสมทุกคนมีความมันช่วง T-zone นะคะแล้วช่วง U-zone อ่ะเป็นผิวธรรมดาเลยนะคะ มาจ้ามาเช็คผิวกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาทุกคน 3:30 ก็น่าจะผ่านไปประมาณสัก4ชั่วโมงแล้วนะคะ อัปเดตกันนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็ มีความมันออกมานะคะ ทุกคนนี่ แต่ว่าเนื้อคุชชั่นยังเหลือเยอะเลยนะ ขนาดไม่ได้ซับแป้งนะ นี่นะคะ ไม่มีการแบบตกร่อง เลยนะคะ แต่ว่าใต้ตาก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ผิวหน้าโดยรวมก็คือ มีความมันออกมาเล็กน้อยนะคะ ประมาณสัก 10-20% เนาะแต่ว่าสียังไม่ได้ drop ลงเลยนะคะ โอเคการปกปิดก็ยังอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเจอกันในช่วงถัดไปเลยค่ะ มาจ้ากลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สามทุ่มเจ็ดนาทีทุกคน ห่างจากที่เราเนี่ยทดสอบไปตอนเช้านะคะ ประมาณ90ประมาณ10ชั่วโมงทุกคน อันนี้นะคะเป็นผิวหน้าใน10ชั่วโมงนี้เลยนะ ดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือโอเคเห็นความเมือกออกมาจากบนหน้านิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็ยังมีเนื้อ cushion นะคะที่แบบเหลือติดอยู่นะแต่ว่านี่ตรงจมูกทุกคนเขาจะมีเป็นคราบนิดนึงนะนี่สองฝั่งเลยนะคะมีเป็นคราบนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็ โอเคตรงนี้นะคะก็จะเป็นขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ใต้ตาก็โอเคเหมือนเดิมนะคะแล้วก็การปกปิดรูขุมขนเนี่ยทุกคนเหมือนเขามันพองๆไปนะคะแล้วก็สีนะคะทุกคนคือถ้ามองด้วยตาเปล่าตอนนี้นี่มีความรู้สึกว่าเขา drop ลงนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรานะคะมาซับมันกันดีกว่าเนาะ อันนี้นะคะเป็นความมันนะคะใน10ชั่วโมงนี้นะคะทุกคนถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะเป็นแบบปานกลางนะคะที่ค่อนข้างจะไปทางดีด้วยซ้ำนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็พอซับมันเสร็จแล้วทุกคนนี่เห็นไหมนี่บอกแล้วมันเป็นคราบอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยพอซับมันออกแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วก็ตรงตามีช่วงนี้นะคะนิดนึง ส่วนในเรื่องของสี drop เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเหมือนว่ามันจะ drop ลงนิดนึงเนาะเดี๋ยวลองป้ายๆดู ดูสิ จริงๆด้วยนะคะ drop ลงนิดนึงทุกคน drop ลงเนี่ยประมาณ1เฉดเลยนะคะถือว่า drop ลงนิดนึงเนาะและอันนี้นะคะก็เป็นแมสนะคะของวันนี้ทุกคนถามว่ามีติดไหมนะคะก็มีติดแหละขอบๆตรงนี้นะคะที่เห็นนะคะแล้วก็สายนี่ก็คือโอเคจัดเต็มนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับแมสนะแล้วก็การปกปิดเนี่ยดูสิเหมือนมันลดลงนะทุกคนก็คือมันลดลงจากเมื่อเช้าแต่ว่าก็ลดลงไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพูดไปแล้วเนาะเรื่องรูขุมขนตอนแรกเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆเลยนะจ๊ะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น cushion ล็อกผิวตึงเป๊ะนะคะทุกคนคือจะบอกว่าผิวตึงเป๊ะจริงๆในช่วง4ชั่วโมงแรก5ชั่วโมงแรกนะคะเขาให้แบบว่าการปกปิดรูขุมขนแล้วก็หน้าเนี่ยเรียบเนียนดูตึงดูแบบว่ามีน้ำมีนวลนะคะทุกคนในช่วงแบบ 4-5 ชั่วโมงแรกเลยก็คือมอบผิวสวยเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นลงมาเนี่ยก็จะลดหลั่นลงมานะคะในเรื่องของการปกปิดรูขุมขนนะคะในเรื่องของสีที่ drop ลงนะคะแล้วตอนนี้นะคะเขายังบอกว่ายังช่วยอำพรางริ้วรอยแห่งวัยทุกคนคือนิวอะยังไม่ได้มีริ้วรอยแห่งวัยเยอะแต่ว่านิวอะจะมีช่วงดวงตาทุกคนคือนิวมีความรู้สึกว่าพอนิวทาไปช่วงแรกๆตอนเช้าอะค่ะช่วงใต้ตาตรงนี้นิวมันดูตึงไปเลยทุกคนมันเหมือนมันอำพรางให้เราได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสีเนี่ยนิวมองว่าถ้าคนที่ขาวขาวแบบขาวโอโมโอโมอย่างเงี้ยนะคะทุกคนถ้าใช้เนี่ยอาจจะเห็นสี drop อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนสีผิวประมาณนิวก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนแบบว่ามันก็ไม่ได้โดดไม่ได้ลอยมาก contour อะไรก็โอเคนะคะส่วนเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte กำมะหยี่ทุกคนคือมันก็จะไม่ใช่แบบ matte ตึงไปเลยมันจะมีความเป็นกำมะหยี่มีความแบบฟูๆนุ่มๆนิดนึงนะคะแล้วก็มีความบางเบาสบายหน้าจริงๆนะคะทุกคนไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหนอะหนะหน้าปกติที่แบบใช้ cushion นะคะเพราะว่านิวเป็นคนที่แบบว่าพอนิวใช้ cushion อะนิวชอบซับแป้งทุกคนเพราะนิวมีความรู้สึกว่าหน้ามันจะเหนียวๆช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คุชชั่นตัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ คืออันนี้คือไม่ได้ทาแป้งทั้งวันเลยนะคะ และถ้าถามว่านิวเนี่ยให้ผ่านไหมนะคะ ตัวนี้นิวให้ผ่านนะคะ เพราะว่าในช่วงแรกที่ใช้ไปเนี่ยคือเขาให้ผิวสวยตึงเป๊ะจริงๆทุกคนคืออันนี้ชอบเลยนะคะ แต่ว่าพอผ่านการเวลาต่างๆไปเนี่ยมันก็จะมีการลดหลั่นลงนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยนะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสกับเรื่องเหล่านี้ที่นิวพูดมาเนี่ยกับบวกกับราคาเขาว่าซองละ49 บาททุกคน คือนิวมองว่าแบบมันไม่ได้แพงเลย แล้วมันก็คุ้มค่าสมราคานะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะและการรีวิวของนิวในวันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ ใครนะคะที่อยากจะให้นิวทำตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเคยใช้ตัวนี้แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็มาพูดมาคุยกันได้นะคะ ทุกคนมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะนิวนะคะเหมือนเดิมเลยจ้า ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้นิวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะ มาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย